ช่วงบ่ายวันที่ 6 กรกฎาคม 2566 นางสาวมัลลิกา จีนาคำ นายกเทศมนตรีเมืองแม่ฮ่องสอน พร้อมคณะทำงาน ร่วมประชุมยกร่างบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU ระหว่างโรงพยาบาลศรีสังวาลย์ และสำนักงานเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอน เพื่อให้บริการศูนย์สุขภาพชุมชน ซึ่งโรงพยาบาลศรีสังวาลย์ นำโดยนายแพทย์ชีวา มั่งมี รองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์ โรงพยาบาลศรีสังวาลย์แม่ฮ่องสอน ได้กล่าวว่า การยกร่าง MOU ครั้งนี้มีเป้าหมาย คือเพื่อดูแลสุขภาพของประชาชนในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอน และชุมชนในพื้นที่ใกล้เคียง ในลักษณะองค์รวม ตั้งแต่แรก ต่อเนื่อง และผสมผสานครอบคลุม ทั้งการส่งเสริมสุขภาพ การควบคุมโรค การป้องกันโรค การตรวจวินิจฉัย การรักษาพยาบาล และการฟื้นฟูสภาพ มีการเชื่อมโยงกับครอบครัวชุมชน บริการทางการแพทย์ และสาธารณสุข ระดับทุติยภูมิ และตติยภูมิ อันจะนำไปสู่การพัฒนาปรับปรุง ระบบการให้บริการสาธารณสุขที่ดี มีคุณภาพ แก่คนในเขตเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอน และชุมชนใกล้เคียง ได้มีสุขภาพดีทั่วหน้า อย่างยั่งยืน
ก็สำหรับวันนี้นะครับทางโรงพยาบาลศรีสังวาลย์นะครับ ได้จัดการประชุมร่วมกับทาง เทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนนะครับ ซึ่งก็นำโดยท่านนายกเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนนะครับ คุณมาริกาจีนาคำร่วมกับทีมงานของ ทางสำนักงานเทศบาลนะครับ ซึ่งสำหรับการประเด็นที่เรามาพูดคุยกันในวันนี้ก็คือ จะเป็นในการหารือร่วมกันในการจัด แนวทางนะครับ การบริการของ สาธารณสุขนะครับศูนย์สุขภาพ ชุมชน ของอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนนะครับ รูปแบบการจัดการการบริการซึ่งจะ ก็ได้ข้อตกลงร่วมกันว่าการบริการเนี่ยก็จะครอบคลุม นะครับในเรื่องของการ ส่งเสริมป้องกันรักษาแล้วก็ฟื้นฟูสภาพของประชาชน ในเขตเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนนะครับ ก็ หลาย ๆ เรื่องที่เราคุยกันวันนี้นะครับ ก็จะ นำไปสู่การพัฒนาปรับปรุงนะครับ ระบบการให้บริการให้สอดคล้องกับความต้องการของ ประชาชนนะครับ ที่อยู่ในเขตรับผิดชอบนะครับ แล้วก็หวังว่า แนวทางปฏิบัตินี้หรือว่าข้อสรุปที่ได้จากการประชุมร่วมกันในวันนี้จะ ก่อให้เกิดประโยชน์นะครับนำพาให้กับประชาชนได้มี สุขภาพนะครับที่ไปตามที่ประชาชนต้องการแล้วก็มีส่วนร่วมในการตัดสินใจร่วมกับการรักษาพยาบาลและประโยชน์สูงสุดก็คือประชาชนได้มีความรู้ในการ ดูแลตัวเองนะครับแล้วก็ ผู้อื่นที่อยู่ในชุมชนใกล้เคียงด้วยครับ
Audio Jungle.